สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาซ่อมตัวล็อกหน้า Baby Three กันค่ะ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเจอปัญหานี้นะคะ คือตัวล็อกหน้าตรงนี้หักค่ะ อันนี้ของ Poyja หักแต่ว่ายังไม่ขาดออกจากกันนะคะ อันนี้ Poyja เคยซ่อมมาแล้วอันนึง ซ่อมแล้วก็ยังแข็งแรงใช้ได้ดี Poyja ก็เลยมาสาธิตวิธีการซ่อมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ขั้นแรกให้เราเอาอะคริลิกชิ้นเล็กๆนะคะสำหรับงาน DIY อันนี้มีขายทั่วไปนะคะ ถ้าใครไม่มีเดี๋ยว Poyja จะใส่พิกัดเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ เป็นอะคริลิกชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นก็เอาตัวอะคริลิกนี้มาถูด้วยกระดาษทรายสักนิดนึงนะคะ ให้พื้นหยาบสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ตัวอะคริลิกก็จะได้เกาะกับกาวได้แน่นขึ้นนะคะ จากนั้นก็เช็ดฝุ่นออกค่ะ แล้วก็ลองเอามาทาบดูนะคะ เอาตัวอะคริลิกมาทาบกับตรงตัวล็อกหน้าดู เราจะติดลงไปใช้ตัวอะคริลิกเป็นที่ดามประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ทากาวลงไปเลยค่ะ Poyja ใช้เป็นกาวสำหรับงานประดิษฐ์ที่ Poyja มีอยู่แล้วนะคะ ใช้เป็นกาวแบบไหนก็ได้ค่ะ ให้มีแรงยึดเกาะสูงนะคะ ทากาวลงไปให้ทั่วค่ะ จากนั้นก็ติดลงไปที่ตัวหน้า Baby Three เลยนะคะ นี่ค่ะ พอติดกาวดามไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทิ้งไว้ให้กาวแห้งสนิทเลยนะคะ ทิ้งไว้นานๆข้ามวันเลยก็ได้ค่ะ หลังจากที่ทิ้งไว้จนกาวแห้งดีแล้วนะคะ ก็ให้ใช้เป็นกาวแบบนี้ค่ะ ทาไปให้ทั่วนะคะ สำหรับตัวกาวเรซินอันนี้ Poyja จะใส่ไปเยอะหน่อยนะคะ ให้ล้อมรอบตัวล็อกของเราเลยค่ะ จากนั้นก็เอาใส่เข้าเครื่องอบเล็บเจลนะคะ นี่ค่ะ หลังจากอบจนกาวเรซินแข็งตัวดีแล้ว ก็ใช้ได้แล้วนะคะ อาจจะทิ้งไว้ปล่อยให้เซ็ตตัวอีกสัก 2-3 วันให้แห้งแล้วก็แข็งแรงดีค่อยใช้ก็ได้ค่ะ นี่เท่านี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีอีกอันนึง อันนี้เป็นอันที่ Poyja ซ่อมเป็นอันแรกค่ะ ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวอันนี้ Poyja จะทิ้งให้เซ็ตตัวอีกสัก 2-3 วันค่ะ ส่วนอันที่ซ่อมแล้วอันนี้เราก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยว Poyja จะใส่กับน้อง V3 ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็นำกลับไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เผื่อใครมีปัญหาตัวล็อกหักก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวปอยจะทิ้งเอาไว้จนเซ็ตตัวดีแล้วจะมาลองให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ทิ้งหน้าที่ซ่อมเอาไว้ข้ามวันจนกาวแห้งดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูแน่นแข็งแรงดีแล้วนะคะ นี้มาลองใช้กันค่ะ ลองใส่ให้น้องแพนด้าดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้ตามปกติเลยนะคะ ใส่แล้วก็แน่นหนาดีด้วยค่ะ บีบก็ไม่หลุดนะคะ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่แล้วก็ยังสามารถแกะออกมาแล้วก็ถอดเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ตรงตัวล็อกก็มั่นคงแข็งแรงดีแล้วค่ะ ใช้งานได้เหมือนก่อนที่จะเสียเลยนะคะ นี่ค่ะปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ